การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาซ้ำๆนั่นก็คือหมายความว่าถ้าเราไปดูดคลิปของคนอื่นมาแล้วนำมาลงในเพจของตนเองใน Facebook ของตนเองถ้าถูกรายงานคำว่าถูกรายงานนั่นก็คือหมายความว่านะครับเจ้าของเพจเจ้าของ Facebook เจ้าของช่องมารายงานเราเนื่องจากเราไปนำคลิปของคนอื่นมาเนี่ยปัญหาตามมานั่นก็คือนะครับมันก็จะถูกจำกัดการสร้างรายได้ทั้งช่อง ทั้งช่องย้ำทั้งช่องนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการจะปลดล็อกตรงนี้นั่นก็คือวิธีการแรกนะครับต้องไปลบคลิปนั้นออกต้องไปลบคลิปนั้นออก ต่อหลังจากนั้นนะครับต้องไปยื่นอุทธรณ์เพราะเราสามารถที่แตะเข้าไปดูในเรื่องของตัวเลือกว่าเราจะทำอะไรบ้างหนึ่งยื่นอุทธรณ์สองนะครับติดต่อกับเจ้าของช่องโดยตรงเพื่อที่จะให้เจ้าของช่องปลดล็อกให้เรานะครับทีนี้ถ้าเราทำกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันยังไม่ปลดล็อกยกตัวอย่างเช่นนะครับยื่นอุทธรณ์แล้วก็ต้องรอสองนะครับติดต่อเจ้าของช่องแล้วก็คือไม่ได้รับคำตอบใดๆทั้งสิ้นนะครับระยะเวลาการปลดล็อกนะครับมันจะอยู่ที่หกเดือนย้ำหกเดือนนะครับนั่นก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบวันนั่นเองนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปไว้หลายๆคลิปนะครับเกี่ยวกับการปลดล็อกทีนี้นะครับในส่วนที่เรายื่นอุทธรณ์ไปหรือนะครับเราลบคลิปออกไปเรียบร้อยแล้วบางครั้งย้ำบางครั้งนะครับมันจะปลดล็อกให้เราในเรื่องของการสร้างรายได้แต่ไอ้ตัวการแจ้งเตือนนะคือเพจคุณมีปัญหาบางอย่างย้ำเพจคุณมีปัญหาบางอย่างหรือโปรไฟล์ของคุณมีปัญหาบางอย่างมันจะนะครับเป็นสีเหลืองเนาะเป็นสีเหลืองและถูกแจ้งเตือนไว้ตรงนั้นบางทีอาจจะเป็นสีดำนะครับแต่ในส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับการสร้างรายได้นะครับมันก็สามารถสร้างรายได้ได้ปกติย้ำสร้างรายได้ได้ปกติเพียงแต่ว่าท่านอย่าไปทำผิดกฎกติกาซ้ำๆถ้าท่านทำแบบซ้ำๆนะครับเพจของท่าน Facebook ของท่านก็จะถูกลบออกจากระบบนะครับนี่คือตัวอย่างของผมนะครับหกเดือนย้ำหกเดือนแต่มันปลดล็อกก่อนหน้านั้นแล้วครับประมาณเดือนหรือสองเดือนนะครับเนื่องจากผมยื่นอุทธรณ์และผมก็ แล้วผมก็ทำคลิปของตนเองที่มันเป็นต้นฉบับนะครับลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็จะปลดล็อกเองโดยอัตโนมัติแต่บางท่านนะครับไม่รู้ว่า สาเหตุมัน มันเกิดจากอะไรท่านจะต้องสังเกตนะครับสังเกตช่องของตนเองว่านะครับท่านไปทำอะไรผมไม่สามารถที่อธิบายให้ท่านเข้าใจว่าวิธีการแก้หรือการทำเนี่ยทำอย่างไรนะครับเพราะแต่ละช่องมันจะไม่เหมือนกันหลายๆท่านที่ทักมาถามว่าแก้ยังไงนะครับผมไม่รู้ว่าเนื้อหาจริงๆในช่องของท่านท่านไปทำอะไรมาบ้าง ท่านจะต้องนะครับเข้าใจและรู้ว่าท่านไปทำอะไรมา ยกตัวอย่างเช่น ท่านถูกจำกัดการสร้างรายได้หนึ่งนะครับเพลงท่านมีเพลงไหมในช่องของท่าน คลิปของท่านมีความเสี่ยงที่จะละเมิดนโยบายชุมชนไหมนะครับท่านไปดูดคลิปของคนอื่นมาหรือเปล่านะครับและเวลาท่านไปทำคลิปนะครับมันมีเสียงลิขสิทธิ์จากข้างนอกเพลงอะไรก็แล้วแต่ที่มันสอดแทรกเข้ามาในขณะที่ท่านทำคลิปอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันเป็น ปัจจัยหลายๆปัจจัยนะครับท่านต้องรู้สิ่งเหล่านี้เป็นเบื้องต้นเสียก่อนนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับของผมมันจะปลดล็อกนะครับอีกหนึ่งวันทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับก็คือ หก เดือนนั่นเองแต่มันปลดล็อกก่อนหน้านี้นะแต่ไอ้ตัวคำว่าเพจมีปัญหานะครับโปรไฟล์มีปัญหานี่มันก็ยังค้างอยู่นั้นอยู่นะครับให้ท่านลงคลิปปกตินะไม่ต้องไปกังวลนะครับทำยังไงมันก็ไม่หายมันต้องปลดล็อกเองโดยอัตโนมัติไม่มีใครสามารถท่านช่วยท่านได้นะตรงนี้นะครับมันไม่หายแต่ท่านยังสามารถสร้างรายได้ได้ปกติผมมีห้าเพจหกเพจผมบอกได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือบางเพจผมขึ้นแบบนี้แหละครับโปรไฟล์มีปัญหาเพจมีปัญหาแต่ผมก็ยังสร้างรายได้ได้ปกติฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ท่านอย่าทำผิดซ้ำๆซากๆเด็ดขาดถ้าทำถ้าท่านทำผิดนะครับซ้ำๆซากๆเพจของท่านก็จะถูกลบถูกลบแต่ปัญหาตามมาอีกตัวหนึ่งนั่นคือนะครับท่านจะถูกปิดกั้นการมองเห็นอันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลยถ้าท่านละเมิดนโยบายชุมชนหรือทำผิดต่างๆนะครับการถูกปิดกั้นการมองเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัตินั่นก็คือนะครับปกติแล้วท่านทำคลิปลงไปลงที่ลงไปเนี่ยก็คือมันก็สามารถที่จะ ทำให้คนเห็นได้แต่เยอะแต่ว่านะครับมันมีปัญหาผิดกฎเนี่ยก็คือมันก็จะลดลงนะครับท่านต้องเข้าใจตรงนี้ซะก่อนนะครับฉะนั้นวิธีการง่ายๆคือท่านจะต้องทำคลิปลงไปเสนอหน้าหน่อยนะทำคลิปที่มันเป็น ต้นฉบับของท่านเองมันก็จะช่วยในเรื่องของเปิดค่าการมองเห็นได้ดีขึ้นนะครับนี่คือวิธีการและการป้องกันนะครับหกเดือนย้ำหกเดือนท่านจะต้องนะครับอย่าผิดกฎนโยบายชุมชนอีกเด็ดขาดถ้าท่านผิดนะครับผมบอกได้เลยครับมันจะลบช่องของท่านออกลบเพจของท่านออก <laughs> นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับต้องอดทนรอนะครับถ้าท่านทำผิดแล้วท่านเข้าใจอ่ะท่านมันไม่มีใครผมบอกเลยไม่มีใครสามารถช่วยท่านได้ที่จะไปแก้ไขตรงนี้ผมก็สามารถที่จะบอกวิธีการให้ท่านได้แต่ผมไม่สามารถไปปลดล็อกให้ท่านได้เพราะในช่องของท่านผมไม่รู้ว่าท่านไปทำอะไรมาบ้างนะครับหลายๆท่านที่ทักมานะครับผมบอกได้เลยครับไม่มีกูรูหรือปรมาจารย์ท่านใดนะครับสามารถช่วยท่านได้นะครับนอกจากตัวของท่านเองนั่นก็คือวิธีการป้องกันและปฏิบัติตามนโยบายชุมชนของ Facebook นั่นเองนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ